สวัสดีครับพบกับ Nick way vlog ครับวันนี้เราจะมาตามหากอลัมเจ้าเก่า นอนอยู่ข้างใน ดูแทนดู นู่นนอนอยู่หลังพัดลม เราจะมาตามล่าหาวันที่สามสองหนึ่ง ชาร์จครับเข้าชาร์จครับเข้าชาร์จครับ
เฮ้ยไอ้พักเสื้อกู
เข้าชาร์จ
พัก
นะครับ นะครับ นี่คือ กอลัมสายพันธุ์ที่เราตามหาเป็นสายพันธุ์ Lord of the Ring นะ เขามีถิ่นกำเนิดอยู่แถว ไอเมืองของซารอนนะ ซาลูแมนหรือที่เรียกว่ากรุงมอร์ดอร์นะ วลีเขาคือเงินรุ่นของข้านะ เรียนรู้ไหมนะครับผมจะปล่อยเขากลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะทุกคนถอยเราถอยทุกคนถอยสามสองหนึ่งไปครับ
โอ้ยมันมันลุกแล้ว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  เก
มีแดงด้วย